ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด ไปที่บ้านของคุณ ตอนแฮนเซนรู้ว่าในที่สุดเขาก็สัมผัสเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายได้มองไปที่ ข้างๆเขา และเห็นเขานั่งเฝ้าดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นผู้ชม และไม่ต้องการปิดกั้นแฮนเซนหายใจเข้าลึกๆแฮนเซนกล่าวว่ามันยากที่จะทำลายเส้นทางของเขาคุณเพียงแค่ต้องยกเลิกพันธุกรรม และร่างกายของเขาพาเขาไปรอบๆและทำให้เขามีชีวิตอยู่แต่ชีวิตนี้ไม่สามารถฝึกฝนได้อีกสักครู่ฉันทำได้แค่มองไปที่หนทางข้างหน้าแต่มันยากที่จะก้าวไปข้างหน้าสักครึ่งก้าวแน่นอนมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขแต่คุณสามารถชื่นชมความเจ็บปวดของเขาได้ทุกวันมันสนุกกว่าการฆ่าเขาไม่ใช่เหรอแฮนเซนรู้ว่าความคิดของเขานั้นเลวร้ายมาก แต่ในปัจจุบันเขาไม่สามารถจัดการได้มากนักจะดีกว่าที่ ผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮจะต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าการเป็นทาสเป็นเวลาร้อยปีเมื่อเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายฟังคำพูดของแฮนเซนเธอก็หันมาสบตาเธอแทบบ้าฟันของเธอดังเอียดและจ้องไปที่รอยยิ้มของเผ่าเวรี่ไฮ ที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งไม่เลวฉันอยากเห็นคุณเจ็บปวดกับฉันปล่อยให้คุณถูกทรมานด้วยความสิ้นหวังทั้งกลางวันและกลางคืนระหว่างคำพูดนั้นเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายได้เข้ามาที่ศีรษะของผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮและมือของเธอได้จับผู้เฒ่าเผ่าเวรี่ไฮและไม่ว่าเขาจะเต็มไปด้วยเลือดและน้ำเขาก็อยู่ในอ้อมแขนของเขาเหมือนเด็กทารกสองปีกสั่นสะเทือนและบินไปในภูเขาที่ไร้ขอบเขตดูเหมือนว่าแผนของคุณจะล้มเหลวแฮนเซนรู้สึกแปลกๆและพระเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายจากไปใช่คุณชนะแล้ว พระเจ้าพยักหน้าและกล่าวว่าแฮนเซนเหลือบมองเล็กน้อยและจ้องมองไปที่พระเจ้าสักพักยังไม่ถึงเวลาสำหรับการพนัน พระเจ้ายังคงมีโอกาสที่จะพลิกกลับด้วยหัวใจวิธีการและความสามารถของพระเจ้าแฮนเซนไม่เชื่อว่าเขาไม่มีทาง คุณไม่ได้ลองอีกต่อไปหรือยังมีเวลาแฮนเซนมองไปที่พระเจ้าและถามแน่นอนว่าเขาไม่ได้เตือน พระเจ้าด้วยความกรุณาแต่เขากลัวว่านี่เป็นเพียงอุบายอื่นของพระเจ้า พระเจ้ายิ้มและพูดว่าไม่จำเป็นฉันยังต้องการอ่านต่อไปฉันอยากรู้ว่าตอนจบสุดท้ายคืออะไร แต่เวลาไม่เพียงพอดังนั้นหยุดที่นี่เดิมพันนี้คุณชนะแล้วให้หลานชายฉันได้ไหมแฮนเซนกล่าวแน่นอนกลับไปก่อนฉันอยากดูตอนจบสุดท้ายด้วยตัวเอง พระเจ้าพูด และโบกมือแฮนเซนก็รู้สึกว่าหวาม และประสบกับความเจ็บปวดจากการข้ามอีกครั้ง เมื่อร่างกายของเขากลับคืนสู่สภาพปกติชายคนนั้นก็กลับไปที่ฟาร์มปศุสัตว์ของพระเจ้า นี่แปลกจริงๆเพื่อที่จะได้เห็นตอนจบฉันจะยอมรับความพ่ายแพ้ แต่โชคดีไม่อย่างนั้นผลลัพธ์ที่คาดเดาไม่ได้จริงๆแม้ว่าแฮนเซนจะชนะการเดิมพัน แต่ความกดดันที่พระเจ้ามอบให้เขาก็ไม่ได้อ่อนลง ในอดีตเมื่อเผชิญหน้ากับเทพเจ้าที่น่ากลัวเช่นจักรพรรดิและเทพเจ้าในจินตนาการ แฮนเซนไม่รู้สึกกดดันเช่นนี้ แต่พระเจ้าที่แปลกประหลาดและดูเหมือนไม่น่ากลัวนี้กลับทำให้เขารู้สึกหดหู่ใจอย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่เพราะอำนาจของพระเจ้าแข็งแกร่งกว่าเขา แต่เป็นแรงกดดันทางจิตใจที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติต่อวิกฤตในจิตใต้สำนึก จนถึงตอนนี้มีเพียงฮันเท่านั้นที่สามารถทำให้แฮนเซนรู้สึกถึงวิกฤตแบบนี้ได้ เดิมทีแฮนเซนคิดว่าจะต้องรออีกนาน แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนัก และนานกว่าหนึ่งชั่วโมงพระเจ้าก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเขา และดวงตาของเขาก็ยังเต็มไปด้วยน้ำตา เร็วไปไหมเจ้าหญิงบัตเตอร์ไฟจะไม่ฆ่าผู้เฒ่า เผ่าเวริฮายอย่างบ้าคลั่ง แฮนเซนตกใจมาก ดูเหมือนว่าจะได้เห็นผ่านความคิดของแฮนเซน และพระเจ้าพูดว่า ฉันแค่เร่งเวลาให้เร็วขึ้น และเห็นจุดจบสุดท้ายของพวกเขา ฉันยังคงชนะการเดิมพันอยู่ ตอนจบเป็นอย่างไร แฮนเซนถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณจะไม่ชอบมัน พระเจ้าพูดเพียงประโยคที่แผ่วเบา แต่ไม่ได้กล่าวถึงตอนจบสุดท้ายของเจ้าหญิงบัตเตอร์ฟลายและผู้เฒ่า เผ่าเวรี่ไฮคืนหลานชายให้ฉันเดี๋ยวนี้ได้ไหม แฮนเซนพูดพลางมองไปที่ร่างของหลานชายที่พระเจ้าครอบครอง ใช่คุณจะไปไหนไปกันเถอะ พระเจ้าพยักหน้า และกล่าวว่า หมายความว่าไงอยากผิดสัญญา แฮนเซนขมวดคิ้ว และพูดว่าถ้าพระเจ้าต้องการที่จะทำลายสัญญาเขาก็ยังไม่มีทางที่จะเอาพระเจ้า ฉันสัญญาว่าจะให้หลานชายคุณเท่านั้น แต่ไม่ได้บอกว่าฉันจะไปจากเธอ พระเจ้ายิ้ม และกล่าวว่าแน่นอน แฮนเซนตะลึงกับเสียง เขารู้ดีว่าการเล่นเกมคำศัพท์แบบนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพระเจ้าอย่างแน่นอน ที่สำคัญคือความเข้มแข็งของพระเจ้าอยู่เหนือเขา โดยธรรมชาติแล้วกำปั้นจะใหญ่ และการโต้แย้งก็ไม่มีประโยชน์ หานเซินไม่ได้พูด และกับเด็กหูหนวกที่ถูกพระเจ้าครอบครองมันจะเป็นการดีกว่าที่จะไม่นำมันมามันจะทำให้เศร้ามากขึ้นเท่านั้น มองเห็นผ่านความคิดของแฮนเซน และพูดแผ่วเบาว่า ฉันกำลังพยายามท่องไปในจักรวาลใหญ่ดังนั้นคุณจะเป็นผู้นำทางของฉันหลังจากครึ่งปีฉันจะให้หลานชายที่สมบูรณ์แก่คุณ สีหน้าของแฮนเซนดูไม่ดีดังนั้นเมื่ออยู่กับผู้ชายอันตรายมาครึ่งปีแฮนเซนจึงกลัวว่าเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตาย แน่นอนคุณยอมแพ้ได้ แต่นี่เป็นเพราะคุณยอมแพ้และไม่อยากหึง แต่ฉันไม่รักษาสัญญา พระเจ้าพูดด้วยรอยยิ้มแฮนเซนกัดฟัน ใช่ แต่ในหกเดือนที่ผ่านมาคุณไม่สามารถเล่นการพนันกับฉันได้ ใช่พระเจ้ายิ้ม และพยักหน้าแฮนเซนมองดูพระเจ้าอย่างประณีต เขารู้ดีว่านี่เป็นอันตรายมาก แต่นี่เป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะช่วยหลานชายของเขาด้วยความน่ากลัวของเทพเจ้าองค์นี้เว้นแต่ความแข็งแกร่งของเขาจะไปถึงระดับของวิหารยีนมิฉะนั้นจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแย่งหลานชายกลับคืนมา การเสี่ยงโชคนี้บอกได้เลยว่าต้องโชคดีเท่านั้น ถ้าคุณมาอีกครั้งแฮนเซนไม่คิดว่าเขาจะชนะได้ หานจริงจอสระอือเอกชนะที่สิบเอ็ดในท้ายที่สุดได้อย่างไรแฮนเซนพูดในใจ ไปกันเถอะพวกเราจะไปไหนแล้ว พระเจ้าถามแฮนเซนด้วยความสนใจ คุณอยากไปที่ไหนฉันจะพาคุณไปที่นั่น แฮนเซนพูดอย่างหดหู่ แค่บ้านของคุณ คำพูดของพระเจ้าทำให้แฮนเซนอ้าปากค้าง และเขาไม่สามารถปิดมันได้ ฉันไปบ้านฉันได้หมายถึงฉันจะทำได้ฉันก็ไม่มีวันพาคุณกลับไปอีกแล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างกันแนะนำหมาป่าไม่มันไม่ใช่หมาป่าที่จะเข้ามาในห้องมัน เป็นสิ่งที่น่าหลงไหล เข้าไปในห้องพระเจ้าน่ากลัวกว่าหมาป่า แต่ฉันจะพาเขาไปไหนได้ และตอนนี้ร่างกายของฉันไม่สามารถอยู่ในวัยผู้ใหญ่ได้ และในไม่ช้ามันก็จะกลับคืนสู่สภาพเหมือนเด็กๆมันจะเป็น ยิ่งแย่ไปกว่านั้นในตอนนั้นแฮนเซนฉายแววความคิดนับไม่ถ้วน ในอดีตแฮนเซนกังวลว่าร่างกายของเขาจะกลายเป็นเด็ก แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แฮนเซนกลับไปยังดินแดนแห่งพระเจ้า และรู้ว่าเวลาที่เขาออกมานั้นยังคงเป็นช่วงเวลาที่เขาเข้ามา ฉันยังเดาว่าทำไมที่ผ่านมามันไม่กลายเป็นเด็ก สำหรับสาเหตุที่พระเจ้าล่าช้าแฮนเซนไม่ต้องการที่จะเข้าใจ